มาที่ Genshin Impact สำหรับการแสดงผลเนี่ยผมจะปรับต่ำสุด แล้วก็ frame rate นะครับ 30 ก็ตามที่ระบบให้มาเลยนะ มาดูกัน อันนี้ไม่แนะนำให้ปรับสูงนะ ไม่ไหวนะทุกคน ชิปตัวนี้ถ้าถามว่าเอามาเล่น Genshin ได้ไหมก็เรียกว่ากล้อมแกล้มนะครับ พอเอามาเล่นเอามาเก็บ quest เดิน quest อะไรแบบนี้ได้นะ ลองดูนะครับ
Now it's your turn.
Change of plans.
Make sure work for
ดูนะ เห็นไหมเล่นได้อยู่นะ แต่เน้นปรับต่ำนะครับ เรียกว่ามีอะไรก็ใส่เข้าไป <laughs> มาทดสอบกับบอสดูบ้าง
Queen should present a united front. Let's have a ball.
Allow me, my darling.
Ow! A little too toasty. It is time to slay our foes with one almighty
This calls for some.
สะใจไหม โอ้โห หน้าจอใหญ่ๆนะครับเล่นกันแบบสนุกสนุกอ่ะ ROV ก็เอ้ย <laughs> เกนชินก็เอามาเล่นได้นะเห็นไหมเอามาเดิน quest เก็บวงเก็บเวล ผมว่าโอเคอยู่นะการเล่นก็ดูลื่นอยู่นะครับ
Chorus sings for you.
เนี่ย
The final act is upon us!
เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Genshin Impact มาที่ PUBG Mobile สำหรับกราฟิกนะครับผมจะปรับลื่นไหล frame rate สูงสุด โอเค เราต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับ gyroscope เนี่ยรุ่นนี้ไม่มีนะครับ รุ่นนี้ไม่มี gyroscope นะ เสียงนี่ชัดมาก เสียงเดินคือชัดเลยอ่ะ สำหรับ PUBG ก็เอามาเล่นได้อยู่นะทุกคน นี่ ดูดิ ลำโพงนี่คือดังนะ หน้าจอจะเป็นแบบ in-cell นะ การทัชมันก็เลยแบบว่าสัมผัสดี เวลาเราทัชเนี่ยมันรู้สึกได้เลยนะแบบ มันติดนิ้วอ่ะ โอ้โห เอา จบเลย อันนี้ก็คือในส่วนของ PUBG นะครับมาที่ ROV สำหรับกราฟิกนะครับผมจะเปิดสูง frame rate สูง มาลุยกัน
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
การทัชนี่คือดีเลยนะการทัชการถ่าย skill ทำได้ดีนะครับ หน้าจอเรียกว่าใหญ่บิ๊กเบิ้ม หน้าจอ 13.4 นิ้วอ่ะทุกคน
Defeated an enemy.
frame rate เมื่อกี้ 46 นะครับ
Enemy
frame rate 30 31 นะครับอ้าว
An enemy has been defeated.
โอ้ โหเฮ้ยได้อยู่นะ
ถูกโจมตี
รอบนี้ ได้ไหม
Your tower has been destroyed.
อ้าวลุย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห frame rate เมื่อกี้ 26 นะครับ การเล่นเกมก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะใครที่ชอบเล่นเกมแบบใช้จอใหญ่ๆนะน่าจะถูกใจนะจอใหญ่มากทุกคน โอ้เรียกว่าจอใหญ่เลยแหละ
ป้อมในของเราถูกโจมตี ถอย Enemy onslaught.
ไปไหน
Down. An enemy has been defeated.
โอ้โหเกมตึงมากทุกคน ตอนนี้ก็เกือบ 20 นาทีอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เปิด
An enemy has been defeated.
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
Legendary! Shut down!
เข้ามาทำไม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถอย
ถอยทำไม
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห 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 จบเกมแบบไม่น่าให้อภัยอ่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของ ROV นะครับ